สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่suncharmresort ค่ะ
อยู่ที่ที่อำเภออะไรคะ
อยู่ที่อำเภอแก่งกระจานค่ะ
แก่งกระจานจังหวัดอะไรคะ
จังหวัด
เพชรบุร
เพชรบุรีีค่ะ
อ่า แล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
อืม มาโชว์เล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ แต่ลืมแต่ลืมบอกนะคะว่าเรียนเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
ไหน จบคอร์สแล้วใช่ไหมคะ
จบคอร์สแล้วค่ะเรียนคอร์สทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ไปเลย
อืม
โอ้โห ไวมากเลย ตามไม่ทันเลย ไอ้ยา
ตอนแรกอะค่ะ ก็คือยังไม่รู้ใช้ใช้มือจับเอาแต่ที่จริงมันต้องใช้แบบนี้
โอเค
กดตรงนี้
อ่ะ ทำสิ
ยกให้มันขึ้นแล้วก็หมุนเลยค่ะ
อ่ะ งั้นหมุนไปตรงนู้นต่อ อืม อันนี้แบบคือเก่งแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้แบบฝึกเก่งแล้ว
โอเค อ่ะ ไปเลย
ตอนนี้นะคะ
อ่ะ แล้วไปนู่นต่อ
ตอนนี้คือเซิร์ฟสเก็ตราคาเบาค่ะ
เบาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ จะซื้อแล้วก็ได้นะคะ
โอเค
อันนี้ซื้อตอนที่กระแสมันหดค่ะ
กระแสมันหด <laughs> อ่ะ งั้นไปทางนู้นต่อ อ่ะ ยก ย้ายยังไง ย้ายหันหัวยังไง อืม ให้เหยียบยังไงคะ เผื่อเพื่อนๆกำลังศึกษาอยู่ ให้เหยียบยังไงนะ
ใช้ ใช้ให้เหยียบตรงนี้
ไม่ใช่ พอเวลาเราจะขึ้นเล่นนะคะ จะเหยียบบอร์ดอะ ให้เหยียบน็อตยังไง
อ๋อเราจะต้องรู้ ถ้าเราไปเรียนครูเขาจะถามกันเลยค่ะว่าเราถนัดข้างไหน แต่อย่างอิงเนี่ยถนัดข้างซ้ายค่ะ
อืม อ่า แล้วไงต่อ
แล้วก็เอาข้างซ้ายขึ้น เหยียบตรงน็อตสองตัวแรกเลยค่ะ สองตัวแรก
อ๋อสองตัวแรก
ยกใช้เท้า
น็อตมันมีสี่ตัว เหยียบสองตัวใน
ใช่ค่ะเราเหยียบเลยค่ะ
ให้เหลือสอง ให้เหลือสองตัวนี้โผล่ออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเหยียบเกินมันเป็นยังไงคะ
เหยียบเกินก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเหยียบหลังเกินไปตรงนี้ค่ะ มันก็จะเสี่ยงทำแบบว่าเป็นพลิกข้างหลัง
ค่ะ อ๋อกระโดก อ่า
แต่ถ้าไปข้าง ถ้าไปข้างหน้าแบบนี้มันก็จะ
อ๋อ โอเค ฉะนั้นเราเสียบเหยียบน็อตสองตัวข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณครูจะแนะนำว่าให้ตัวเท้าหน้าค่ะ เอาเลยให้เห็น ถ้าจะปรับเป็นอย่างนี้ให้ให้เห็นน็อตสองตัวนี้จะดีกว่าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ อ่ะ งั้นเริ่มเลยค่ะ ไม่ต้องวนแล้วนะ ไปเลยค่ะ
ก็คือถ้าเราจะขึ้นเซิร์ฟอะค่ะ เราจะไถหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่แนะนำให้ไถสองครั้งจะดีกว่า
โอเค อืม